พี่เขาบอกว่าต้อง เนาะ
สเลฟเขาเรียกสเลฟ
เออไม่ใช่กินแบบไม่สุภาพนะ
สเลิฟ
เออคนเมืองบนท้องหูบ
ต้อง slurp
แล้วต้องแบบ
slurp แล้วก็กลั้วในปาก เออเพิ่งรู้ว่าต้องชิมกาแฟแบบแล้วไปร้านอาหารทำไงน่ะไอ้บอย
นี่
ร้านกาแฟข้างนอกนี่สลบ
อืม เขาหูเลย เวลาเขาสเลฟปึ๊บไอ้มันจะเหลียวหัวหน้าละไอ้นี่คิวเกรดเดอร์นี่หว่า
อะไร
อ๋อ
ที่สดเก็บสดๆเลยน้องนา
อืมกินจะออกแบบเผ็ดๆเนาะ
ต่อได้ส่งทั่วประเทศน้องนา
โดย
อร่อยกาแฟหลายแบบ
ส่งไปลาวได้เนาะ
ได้จ้า
เทพเสด็จเป็นกาแฟ
โดย
GI เป็นยูนิคมีหนึ่งเดียวในไทย
โดย โดย
ว้า
มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ
โดย ว้าว
ประเทศไทยนะ ได้หรือเปล่า
สบายดีเจ้า
สบายดีเจ้า
พวกกาแฟอะไรที่ว่าค่ะ
อ่า
จะพาน้องนามาเที่ยวป่า
แม่นแล้ว
เจ้ามาหากาแฟหอมๆกาแฟชื่อดังของตำบลเทพเสด็จนะคะ นี่เส้นทางก็จะประมาณสวนเนี่ยน้องนะ
โดย
พี่มาถูกหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนเนอะ
อ้าว
เหมือนจะตรงไปทางนู้นนะเนี่ย
อะไรเนี่ย เออ ปกติพี่เวียพามาบ่
บอพี่นะคะรถตลอด
โอ้ แต่ว่า
เมื่อกี้พี่เลี้ยวหรือตรง
ลืมๆบ่ มาทางใหม่เนาะ
เขาทำทางใหม่เจ้า
มันจะลึกๆลับๆหน่อยนะพี่เอียงตอนนี้มาถูกไหมเนี่ย
ขอทาง
เออโมเมนแล้วนี่
เดี๋ยวก่อนเนอะ
อืม
มีสองเส้นเลยอะ
เป็นกาแฟดัง
อ่าเออ มาถูกมาถูกอยู่
อ๋อ
เมื่อก่อนไม่ทำมีถนนแบบนี้เป็นลูกรังเป็นหลุ้มลึกเลย
โอ
เขาทำใหม่
กาแฟโรงคั่ว
พามาเที่ยวโรงโรงคั่วกาแฟ
กาแฟ
กาแฟดังอืม
เทพเสด็จ อืม
เดี๋ยวเปิดประตูไปได้กินแน่
ขนาดทางป่าได้นี่เป็นยังดีเนาะ ทางประเทศไทยนี่อู้สะออนแต่ทางบ้านเพิ่นบ่ค่อยได้เห็นทางขี้ดินทางคุ้มเนาะพี่เนาะ
บางบางจุด มีเยอะแต่ยังไม่ได้เอาไป อยากไปกะ
อ๋อ
มีเยอะอยู่
อืม
ทางไปสวนมีอยู่ อันนี้เพิ่งทำนะเพิ่งทำเสร็จได้ปีกว่าแม่พรก็มาหานอแถวนี้แหละ
อืม อ๋อหาหน่อได้เนาะ
อ่ะช่วงนี้แบบมีละ
หน่ออยู่ข้างทางแบบนี้เลยท่านผู้ชมหากินสบาย
คุณคุณดูควันนั่น เปิดหน้าต่างออกไปก็จะได้กลิ่นกาแฟหอม
โอ้ใกล้ถึงแล้วบ่ใกล้ถึงแล้วตอนนี้อืมไปดู ว่าเพิ่นจะขัวแบบใดท่านผู้ชมทางฝั่งไทยเนาะโอ้เขานี่เนาะอยู่หมู่บ้านอะไรคะพี่เอียง
บ้านพี่นี่แหละจ้ะปงกลุ่ม
ปงกลุ่ม
จ้ะบ้านปงกลุ่มตำบลป่าเมี่ยง
จังหวัดเชียงใหม่ ตำบลป่าเมี่ยง
อำเภอดอยสะเก็ดแต่กาแฟรับมาจากตำบลเทพเสด็จ
อืม
กาแฟดังระดับประเทศนะ ไม่ใช่ระดับโลกผู้ผิด
อำเภอหมายถึงหมู่บ้านเนาะ
หรือโลกหรือ นี่
นี
มาหรือยังป๋าบอย
่ ถึงแล้วบ่
นี่ทักทายพี่บอยหน่อยเจ้า
สบายด
พี่บีอยเนี่ยเอาสาวลาวมา
พี่บอย
สบายดีครับ
แอวดูกาแฟบ้านเฮานะป๋าบอยนะไม่ใช่พี่บอยแล้วนั่นเนี่ยพี่บอยตอนนี้กาแฟพี่บอยนี่ออกบูธตลอดเนาะ
ขอเบิ่งแหน่เด้ อ ป๋าบอยเนาะ
ครับผม เดี๋ยวจะไปงานโอท็อปแฮมครับ
โอ้โห น่า
อื ม
กาแฟชื่อดัง
แล้วก็มันมีสองงานซ้อนกัน
น่ะ
มันมีของไทย Coffee Fest กับโอท็อป
เจ้า
แต่ว่าต้องเลือกโอท็อปเพราะว่าเราเพิ่งได้รับโอท็อปปีแรกสี่ดาวครับ
โอ
อืม
้
ก็เลยต้องได้ไปช่วยงานโอท็อปกันก่อนเลย
อ๋อ
แต่ไทยเฟสมันไปหลายเทื่อแล้ว
เจ้าเราเลือกเอาเนาะ
รับซื้อมาแล้วก็เอานำมาตาก ตากให้แห้งจักจักวันแห้ง
อ่าแล้วแต่แดดอะครับผมอืม
ช่วงไหนแดดเยอะๆหน่อยก็
ช่วงไหนแดดดีก็
อาทิตย์หนึ่งก็น่าจะแห้งแล้ว
โอ้ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแดดเยอะๆ แล้วก็เอาไปบดให้เปลือกออกเนาะ
ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเอาเปลือกออกหมดแล้วก็ต้องเอามาบ่มอีกสามสี่เดือนถึงจะคั่วได้
โอ้ มาบ่ม มาบ่มหมายถึงเก็บไว้เนาะ
ครับ
เอาเก็บไว้สามสี่เดือนถึงจะคั่วได้ แบบนี้เขาเรียกอะไรคะ
อันนี้กะลาครับ
ฮะ
กาแฟกะลาครับอันนี้
กาแฟกะลา
ครับ
โอ้ กาแฟแต่ละตัวจะบ่มีชื่อต่างกันเนาะ
ครับ อันนี้จะเป็นเปลือกที่เอาออกมาจากอันนี้อีกทีหนึ่งครับ
อืม
ถ้าเอาเปลือกแดงๆนี่ออกมันจะเอามาตากมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
อันนี้คนละ process ครับ
อืม ตากแห้งแล้วก็จะบ่บดได้แบบนี้เนาะ
นี่เป็น ครับ แล้วก็ต้องเอาไปเอาออกให้เป็นเอาเม็ดแต่ข้างเม็ดข้างในนะครับ เอาไปคั่ว
ฮะ โอ้ เอาออก มีมีมีเครื่องเอาออกอีกบ่
ครับ อันนี้แหละครับ
โอ้ อันนั้นแม่นเครื่องเอาออกเนาะอยู่หั้นเนาะ โอ้คิดว่าไป อ่าใช้ได้เบิดนี่บ่แม่นเนาะ
ครับ ใช่ แล้วก็เอาออกเสร็จก็ต้องเอาไปคัดเกรดอีกครับ
อืมหลายขั้นตอนมาก
อันไหนไม่ดีก็เอาต้องเอาทิ้ง
ดู
ทิ้งอีก
กว่าจะได้กินเนาะ
ครับ
อ้อ
อันนี้สดเก็บสดๆเลยน้องนา
เออ อันเนี้ยอันนี้สดแต่
แม่น เขาเจ้าเอามาส่งบ่พี่
เจ้า
จ้า
อ๋อ
นี่โลตะไดน่ะ
ปีซื้อโลสาว
โลซาวบาทเนาะพี่เนาะ
ถ้ามีที่มีอะไรเนาะ
อ๋อ มาส่งถึงที่เนาะ
แล้วแต่รับจ้างที่ดอยสูงๆพี่บอยก็ไปรับลงมา
แล้วแต่ อืม แต่ส่วนมากจะไปรับรับอยู่ลอยเองเนาะพี่เนาะ
จ้า
อ๋อ
รับหน้าสวนช่วงนี้กำลังให้ชาวบ้านแถว แถวนี้เนาะที่เขามีสวนกว้างๆปลูกได้ราคาดีเนาะ
โดย อืม
อันนี้มาได้หลายวันละ อะซิมสดๆเลย
มันจะเป็นที่ยะ
อ๋อ
เม็ดในมันน่ะ แล้วเราก็จะเอาไปไว้หนึ่งคืนแล้วคือยางตอนนี้มันออก
อืม
น้ำหวานมันออก แล้วก็เอาไปคัด คัดเสร็จแล้วก็มาตากแบบนี้
อืม
อ๋อ
พอตากพอตากแบบนี้เสร็จแล้วก็ถ้ามันแห้ง
เป็น อืม
ก็เครื่องสีนั้นก็เอามาเปลือกออกให้รอบหนึ่ง
อ๋อ
อืม หลายขั้นตอนนะ
จริง เก็บสดมาเอาไปใส่เครื่องสีเอาเม็ดแดงๆออก
โดย
เสร็จเอาตรงเนี้ยทิ้งไว้หนึ่งคืน เสร็จเอาไปตากให้แห้ง เสร็จ เอาไปใส่เครื่องสีให้มันกระเทาะไอ้
กระเทาะเปลือกกะลาออก
อ๋อแล้วจะมีศัพท์ของเขานะกาแฟ
แล้วก็ กะลาเม็ดกะลา
นี่ ตอนแรกก็จะเป็นดอกแบบนี้เนาะ
ค่ะแถวชาเขียวพวกกะ
เป็นดอกแล้วก็บาน แล้วก็เป็นหมากอ่อนๆ
หอม
ตาม ตามกาลเวลาไปเนาะ
จ้ะไม่เคยเห็นใช่ไหมต้น
โอ้ จะเขียว เป็นเหลือง เป็นเขียวปนเหลือง แล้วก็
เดี๋ยวเป็นเกาเหลา
เป็นบัวๆแดงๆแดงๆ สีแก่ขึ้นไปเรื่อยๆท่านผู้ชม นี่จะสุก โอ้ กว่าจะได้มาเป็นกาแฟเม็ดสีดำจั่งซี้แบบ
กาแฟเม็ดแบบนี้ก็ยังจะแปรรูปเป็นหลาย ๆ แบบอีกนะมันซับซ้อนนะคะสาย
อื มแม่นซับซ้อน โอ้แบบนี้สวยเนาะ
น่ารักเนาะแพ็กเกจใจนี่กี่กรัม โลสองพันกว่าบาท
ส่อง ส่องให้ดมกลิ่นเนาะ เออ
วันนั้นหาดมถึงไหนเนาะใช่ไหม
โดย
อันเนี้ยแพง
น้องนาว่า เอ้า เขาดมเฮ็ดหยังถุงข้างน้อยสิ ถุงข้างนอกสิรู้กลิ่นบ่ แท้ๆจะมีรูอยู่นี่เนาะพี่เนาะ
จ้า
โอ
อันนี้ของดีแล้วเนี่ย
้
ราคาสูง
โดย
มีหลายรสชาติกลมกล่อม
อูมามิ
ประมาณครบรสกรรมนะ
ประมาณสิบนาที
อ๋อกำลังเขาเรียกว่าอะไรข้างในอยู่ข้างในคั่ว
เอ่อกำลังเอ่อไล่ความชื้นอยู่
ไล่ความชื้นสิบนาที
อืม
ไล่สิบนาทีสิบห้านาที
นี่คือการไล่ความชื้นก่อน
นี่จะเป็น จะเป็นขั้วขั้วกลางกลางค่อนเข้มสีก็จะประมาณนี้แค่ลงน้ำ
อ๋อคั่วกลางไปทางเข้ม
อืม
กลางไปเข้ม
ประมาณห้านาทีเขาก็จะเทกาแฟลงมาปุ๊บแล้วก็คั่ว
อ๋อ
ตอนนี้ไล่ความชื้นก่อน
อ๋อ โดย
นี่คั่วกลาง
กลางค่อนเข้ม
อันนี้มือคั่วนี่แบบไร้รับๆนะออนเนาะดมทุกวัน
ชิมละ
โดย
ชิมไป
ชิมไปละ
ชิมไปแล้ว
อืม ดูวิธีคั่วกาแฟครั้งแรกท่านผู้ชม ว้า หม้อใหญ่ขนาดเนาะพี่เนาะ
อ่าอันนี้หม้อ
ใหญ่มาก
หอมมาก
เข้ามาในนี่หอมเลย
หลายเกรดหลายราคาหลายแบบนะคะ
แม่น
สอบถามทาง Facebook แล้วก็เบอร์โทรพี่บอยได้ รับปรึกษาเรื่องกาแฟนะสำหรับ FC น้องนานะคะ
โดย โดย
ส่งทั่วประเทศนะคะ
โดย ว้าว โอ้ กลิ่น อืม กลิ่นจะออกแบบเผ็ดๆเนาะ จะแสบดังแบบ อา ได้เรียนรู้การคั่วกาแฟแบบสดๆ ครั้งแรกเลย คั่วนานไหมพี่ คั่ว คั่วแบบนี้นานไหมคะ?
เอ่อถ้าคั่วกลางข้นเข้มอยู่ประมาณ 25 นาที ประมาณ 30 นาที
อืม ประมาณ 25 นาที
แล้วแต่ แล้วแต่ความหนาแน่นของเมล็ด
กว่าจะออกมาเป็นเม็ดกาแฟที่ ให้พวกเรากินไม่ใช่ง่ายเลยนะ
การการการข้นเข้มจะเรียกได้สองอย่างบางคนก็เรียกว่ากลางเรียกกลางเรียกกลางกับกลางของเข้มแต่มีชื่อเรียกใช่แต่จะมีเข้มมากนะ
โอ้หลายขั้นตอนมาก ซับซ้อน อ๋อ จะมีตามระดับไปเนาะ
ใช่สี่ระดับที่มีห้าระดับ
จะมี 5 ระดับ
อ่อนกลางกลางข้นเข้มแล้วก็เข้ม
อ่อน กลาง
กลางข้นเข้ม
ก็เข้ กลางข้นเข้ม แล้วก็เข้ม อืม อันนี้พี่ พี่ทำ
เป็นอันนี้ครับกลางข้นเข้ม
ตัวนี้เนาะกลางข้นเข้ม อ๋อ
ไอ white coffee ตัวที่เป็นสีแดงใช่ไหมพี่
โอ้
เอออันนี้หอมหอมหอม
ตัวหมักไวน์ drip ไวน์เหรอ
อ๋อ ผู้เชี่ยวชาญนะหั้น สาวน้อย ผู้เชี่ยวชาญกาแฟ
นี่ตัว นี่ของดีเลยนะไอ้หนอ
โมเป็นเชี่ยวชาญมากกิน
ครับ
กาแฟ
กาแฟซื่อๆโอ้ย
หาจอกมื้อหนึ่งเพิ่นว่า โอ้ จะไปคาเฟนำข้อย ร้านใดเพิ่นก็กินทุก ท่านผู้ชม ทุกร้านเลย
ตัวนี้เป็นกาแฟหมักไวน์
อ๋อ
ตัวนี้หมักยีสต์ไวน์ครับ
หมักยีสต์ไวน์
ตัวจะมีกลิ่นโกโก้ช็อกโกแลตรสชาติไวน์
อืม
อืม โอ้ อันนี้มันชั่งน้ำหนักเนาะอ้ายเนาะ
ครับ ทุกอย่างต้องเป๊ะ
อืมใช้กี่กรัมสอง
ยี่สิบกรัม
อ๋อยี่สิบกรัม
อืม
ต่อการ drip น้ำสองร้อยห้าสิบกรัม
อืม
หรือ ratio หนึ่งต่อสิบสาม
นี่เพิ่นทำการบด
เอ้าบด
บด
อ้าว ผู้เชี่ยวชาญ ต้องซื้อจักเครื่องแหละเจ้า
มีแล้วมีแล้ว
ไม่แพงไม่แพงครับเครื่องนี้ไม่แพงสี่พันกว่าบาทเอง
อยู่เพื่อนมีแล้ว
ของมักเพิ่น แต่ละมื้อนี่ขาดกาแฟบ่ได้เลยสาวน้อยนี่
ขัดใจ
สาวน้อยหรือสาวเหลือน้อยครับ อู้เล่นไปได้เด้อ
น้องน้อย น้องน้อย
น้องน้อยสาวลาวใต้
อ๋อ
กลิ่นออกไหม
อืม
อืม
หอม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 
อืม
นี่ตัวอะไร
อันนั้นคีเบอรี่
ฮะ
พีออน
คีเบอรี่พวกมัน
พีเบอรี่ออน
พิวเวอรี่
พีเบอรี่
เม็ดกลมอะ
พีเบอรี่
พีเบอรี่
โอ
โอ้โห ยังมีลายตัวแท้
้ อืม
อันนี้ยังน้อยนะเพราะ
กลิ่นแบบ
ปีหนึ่งนี่จะทำ specialty ประมาณสามสิบกว่าตัว
อันนี้หอมยังไงแบบบอกไม่ถูก
โอ้ พี่พี่จำได้หมดทุกตัวเลยเหรอ
ทุกตัว
อันนี้กลิ่นออกประมาณไหน
ยอด
อันนี้จะออกดอกไม้ครับ
อืมโอ้จะมีหลายกลิ่นเนาะ
ตัวนี้เขาจะมีกลิ่นดอกไม้สีเหลือง
เออโชคดี
เอ
หมดแล้ว
จังเลย มาวันนี้ได้กินกาแฟใหม่ๆ
อนี่ความรู้แหละ
หมดแล้วไหม
แม่น
ปกติกาแฟดำอย่างเดียว
ครับ
ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร
หมดไหม
โอ้ จะไปไว้แนวนี้น้อย
เบิดเฮง
อ๋อ จั่งใดเราจึ่งสิรู้ว่ามุ่นละเอียดแล้วอ้ายมันจะ
มันจะเบาๆครับ
โอ้เบาๆเนาะ
เออมันจะบ่แน่นบ่นะเนาะ
อืม กินไวน์กินอะไรออก
อันนี้กินอะไร
นี่กินดอกไม้สีเหลือง
อ้ายจะไปหาอยู่เทิงดอยเนาะ
อืมอืม
ครับ
อืม ไปรับเอาเนาะ
บนดอยเทพเสด็จครับ
โดย
เทพเสด็จเป็นกาแฟ GI เป็นยูนิค
โดย
ว้าว
มีหนึ่งเดียวในไทย
โดย
ว้าว
มีที่นี่ที่เดียว
โดย
อ่
เท่านั้นครับ
ว้า
า
ในประเทศไทยนี่นะ
ว
ถูกต้องครับ
โอเค
จริง
โอ้ ถ้าบ่ละเอียดแล้วมันก็จะอ่อนอ่อนไปเนาะ
เออ มันก็เบาลงไป
อืม หอม
นี
ได้ไหม นี่ให้ชอบเบอร์รี่
่ชื่นใจ
หอมเข้มๆเนาะ
ไวน์
นี่เขาจะมีกลิ่นไวน์นี่นิดๆ
หอมหอมเข้มๆไม่กินไวน์
ออกโกโก้ช็อกโกแลตหน่อย
เออ
อ่า
ถ้าคนที่มากินเหล้ากินเบียร์เนี่ยโอเคเลยนะ
เนอะ
อืม
โอ้มีโกโก้ มีช็อกโกแลตตัว
เออ
จริง พ่ออันนี้หมักเองไง
ๆ ครับ
สูตรอื้อหือธรรมดาเนาะ
อ้ายมีจักสูตร
สามสิบกว่าตัวครับ
โอ
โอ้
้
เลิศ
น้องนาคิดว่ากาแฟนี่จะมีแบบเดียวกันเบิดบ่แม่นเนาะ
ใช่
แมนเด้อสาว
มันลึกลับ
อ๋อลึกลับ
มันลึกลับเด้อสาว
เยอะครับ กาแฟมีเยอะ
มาก
คำภาษาเพื่อนเห็นเนาะภาษากาแฟเพื่อน
โอ
โอ้
ละเอียดเนาะ
อันนี้ได้กี่จอกไอ้
อันนี้เป็นการบดแบบดึงกลิ่นไวน์
อ๋อ
นะครับ แต่ถ้าเรา drip ธรรมดา ถ้าเราต้องการกลิ่นดอกไม้หรือพีเบอรี่
อ่า
จะต้องบดหยาบกว่านี้นิดนึง
อ๋อ
อืมจะบ่บด
มันต้องแล้วแต่การบดว่าเราต้องการกาแฟตัวไหนออกมานะครับ
น้องนานี่ชิมละกาแฟดำมันเนี่ยของดีนะต้องชิมเลย
โดย
แฟรำเพื่อสุขภาพ
อันนี้ระวังนาฬิกา
โอ้ จับเวลาบ่อ้าย
ครับ ต้องไม่เกินสองนาทีนะครับ
อืม
อื
อืม
ม อ๋อ
ดริปกาแฟ
จะค่อยค่อย
ถอกอะถอกอะ
น้ำน้ำร้อน น้ำร้อนวนวนจั่งซี้เนาะ
หนึ่งไม่เกินสองนาที
อ๋อ
ต้องมีจังหวะหยุด
อ๋อ
หยุดไว้สิบวิเพื่อให้ตัวกาแฟมันดูดกลิ่นน้ำหรือบูมตัวเองขึ้นมานะครับ
อื ม กินไปเลยหนึ่งได้รสชาติไปละ เพี้ยนละ
อืม
จะมาถอกอาบาเดียวบ่ได้
มาได้กันได้ เออจะหากินแบบนี้บ้างเลย
เออ
เพื่อสุขภาพ
พี่ต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าแล้วมั้ง เพื่อมาดริฟกาแฟพี่ ไม่งั้นไม่ได้กินหรอก
ไม่เกินสองนาที
เจ้า
อ๋อ
แป๊บเดียว สไตล์ slow life นี่
นี่แล้วน้ำนี่กี่อันนี้ก่อนแล้วแต่
สองร้อยห้าสิบ
อ๋อ
สองร้อยห้าสิบกรัมครับ
มันมีขีดให้ปะ
มีตาชั่ง
มีขีดอยู่นี่เดะ
อ๋อ
ดิจิตอลครับ
อ๋อ
นี่
ตัวนี้เป็นอุณหภูมิ
โอนไว้
ในการ drip กาแฟต้องมีอุณหภูมิที่เหมาะสม ของกาแฟแต่ละตัวจะแตกต่างกันออกไปนะครับ
โดย
เที่ยงมันไปซื้อเขากินง่ายละเอ้ยพี่
ได้อยู่
มันก็บ่ได้เพื่อสุขภาพเนาะ
แมน
มันบ่ได้ healthy
โอ้ แสดงว่าได้หลายแก้วอยู่เดะนี่เนาะอ้ายเนาะ
ครับ ประมาณ 250 กรัม หรือประมาณ 2 แก้วใหญ่
โดย
มันเป็น ratio หนึ่งต่อ 13 นะครับ
อืม
เห็นไหมครับ กินช็อกโกแลตชัดขนาด
อืม เพิ่งเคยได้กินนะเนี่ยเนาะกาแฟแบบนี้อะ
อืม
เดี๋ยวมาชิมรสชาติ
หนึ่งนาทีห้าสิบวิและตอนนี้
คือกาแฟอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวต้อง drip ให้ชิมนะครับ
อืม
ต้อง drip ก่อนเพราะว่าการ
สด
drip กาแฟเนี่ยมันเป็นการสกัดกาแฟแบบใช้แรงโน้มถ่วงของโลก
อืม
เห็นไหมฮะมันจะมันจะลงเองโดยธรรมชาติแล้วก็ใช้
อืม
อืม
อุณหภูมิของน้ำในการควบคุม เพราะฉะนั้นกาแฟอร่อยไม่อร่อยต้อง drip ให้ชิม ถ้า drip แล้วอร่อยแสดงว่ากาแฟตัวนี้ดี
อืม
ถ้า drip แล้วอื้อหือยังไงก็ไม่ได้ก็นั่นแหละไม่ได้
อืม
ไม่ต้องเปิดร้านขายนะ
ครับ ใช่เพราะฉะนั้นการทำ cupping test หรือการ test รสชาติของกาแฟเนี่ยเขาทำง่ายกว่านี้อีก แค่บดกาแฟลงแก้วแล้วเทน้ำร้อนเท่านั้น
อืม อืม
จะไม่มีการ drip อะไรเลย
อืม
จะไม่มีการหยดอะไรเลยในการ test cupping มาเรียกกาแฟว่าตัวไหนดีหรืออร่อยนะครับ
อืม โดย
นะไม่เกินสองนาที
หอมก่อน
อืม มันหอมหอมหอมแบบ
อืม
อืม
นะมึนเมาเนอะ
นะครับกลิ่นเขาจะโชว์ขึ้นมา
หอมแบบไวน์เนาะ
อืมหอมแบบไวๆหน่อย โอ้บ่เคย
อืม
ไวนี่
กินเลยเจ๊เนี่ยเอาน้ำตาลสักจอกได้ก่อนเนาะ
กินนี่มันครั้งแรกเลยกินนี่ที่
บัวเสียของ
เสียของวะ
น้องนาได้สัมผัส
ไม่ให้ใส่น้ำตาลบ่ให้ใส่นมเด้อน้อง้
โอ้จะ โอ จะแบบสดๆแนวนี้เลยเนาะ
น้องนางลองสักจอกนะลอง
เขาจะมีรสชาติในตัวเอมีแต่ละแต่ละตัวนี่รสชาติต่างกันด้วยนะ
อืม
กลัวอะไรปากด้วยสดแรง
ลวกปากเนาะ สดจั่งสดเบิดเลยบ่อ้าย
เออบอทีละน้อยแหละมันห่อน
อืม จะแบบขมๆแล้วก็
ๆอืม
แบบ
มีฝาด
มีฝาดนิด
อืม
มีหวาน
หนึ่งเนาะหวาน
มีเปรี้ยวนิด
อืม
เปรี้ยว แม่น
ๆอืมมีเค็มหน่อยๆที่กลางลิ้น
เออ
แม่น เค็มหน่อยหน่อย
หลายรสชาติในจอกเดียว
รสชาติมันต้องครบอะครับ เขาเรียกว่าอูมามิ
อืม
รสชาติกาแฟต้องครบสี่รสชาติ
อืม
มันถึงจะเป็นกาแฟที่ดี
กลมกล่อมอูมามิบ่
ใช่ครับ
แล้วก็หอมเนาะหอมขึ้นจมูกเนาะกินง่ายนะนี่
กลมกล่อมอูมามิ
เวลาเราหาย
พี่เอี้ยง
งะ
พูดกลมกล่อมอูมามิ
กลมกล่อมอูมามิ กาแฟ
กาแฟ
หลายรสชาติ ของดีเทพเสด็จ ร้านพี่บอย กาแฟภูลังกา
อืม
ส่งออกทั่วประเทศ
ทั่วประเทศครับ ตัวนี้ตัวนี้ส่งออกอินเดีย
สปลาวก็มี อ่า
ส่งไปจีน
อืม
อืม
สิงคโปร์ ผลิตไม่ทันครับ
มันต้องกลั้วปากเวลาเวลากินเขาสอนด้วยนะทำด้วยสอนให้กินด้วย
แม่น
ห้ามใส่น้ำตาลด้วย
อืม คัก ครั้งแรกที่กินกาแฟสดสดเลยนี่
น้ำตาลคือยาพิษนะครับ อย่าเอายาพิษเข้าร่างกาย
อืม
มันหอม
เพื่อสุขภาพด้วยเนาะพี่เนาะกินแบบนี้
เปรี้ยวน้อยเดียว
ถูกต้องครับ
หอม
ตัวนี้มันจะไปสกัดการดูดซึมของแป้งตัวเอง
หวาน อ่า
ช่วยลดน้ำตาลในเลือด
อืม
และตัวนี้มีโปรตีนนะครับ มีวิตามินซี มีเกลือแร่
อืม
ในกาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาลหรือไม่ใส่อะไรพวกนี้จะให้คุณค่าทางอาหารสูง
อืม
อืม
แต่ถ้าเป็นกาแฟสดแท้นะมันจะอยู่ได้ประมาณสามถึงสี่ชั่วโมงเดี๋ยวก็หมดฤทธิ์แต่ถ้าเป็นพวกคาเฟอีนสังเคราะห์ที่เราซื้อกินเป็นซองๆ
อ่า
อันนั้นเดี๋ยว
เห็นไหมพี่เอี้ยงชอบกินกาแฟซองนะ
โทษบหัน อืม
ยิ่งมีน้ำตาลยิ่งมีคอฟฟี่เมตเนาะคอฟฟี่เมตนี่คือ
อืม
trans fat
อืม
ตัวที่ทำให้หลอดเลือดของเรามีปัญหา
น้ำได้น้ำได้
อืม
ทำให้หลอดเลือดของเรามีปัญหา
โอ้ กินเสร็จแล้วต้องมีน้ำร้อนเนาะ
เอ้า หมด
ขอสักจอกอะ
กิน
อร่อยอร่อย
ไว้
red wine red wine ตัวนี้ราคาสูงเหรอไอ้
อ่าขายส่งสองพันครับ
กิโลกรัมละ โอ้โห
เห็นบ่
ได้กินของดีนะนี่พี่น้อย
ว่าซะ
โอ้
อืม
พี่เขาบอกว่าต้อง เนาะ
สเลฟเขาเรียกสเลฟ
เออไม่ใช่กินแบบไม่สุภาพนะ
สเลิฟ
คนเมืองบนท้องหูบ
ต้อง slurp
เราต้องแบบ
slurp แล้วก็กลั้วในปาก เออเพิ่งรู้ว่าต้องกินกาแฟแบบแล้วไป
อืม
นี่
ร้านอาหารทำไงน่ะไอ้บอย ร้านกาแฟข้างนอกนี่สลบ
อืม เขาหูเลย เวลาเขาสเลฟปึ๊บไอ้มันจะเหลียวหัวหน้าละไอ้นี่ Q grader นี่หว่า
อะไร
อืม
เออ
คนปกคนปกติเขาจะไม่กินกาแฟแบบนี้ไง
เออ อีกสูตรหนึ่งนี่สูตรหนึ่ง
อืมนี่อีกสูตรหนึ่งสูตรกลิ่นดอกไม้บ่พี่
แมน
อืม พิธีพิถันเด้อกว่าจะได้กินกาแฟท่านผู้ชม
ที่เรานี่ไม่มีหรอก
ไม่มี อันเนี้ย
นมมันๆอย่างเนาะ
แม่น
หวานหวานมันมัน
มันหวานมันมันๆเด้อเวลา
Coffee-mate หลายๆ โอ้พวกที่มักกิน Coffee-mate เขาบ่กินเดะ Coffee-mate ไขมันหลาย
การบดมันจะต่างกัน การบดมันให้รสชาติกาแฟที่ต่างกัน แต่ความอร่อยมันสู้เมื่อกี้ไม่ได้ ตัวเมื่อกี้มันจะครบรสกว่าอันนี้มันมันเน้นทาง
อืม อันนั้นอันนั้นอร่อยกว่า
อ่าเห็นไหมครับ แทบไม่ขมนะตัวเนี้ยคือรสชาติมันยังไม่ครบ เขาถึงไม่เรียกว่าเป็นอูมามิได้
ๆอ๋อหอมเปรี้ยวๆหน่อย
แต่ตัว อืม
หอม
อันนี้มันก็คล้ายๆกาแฟคั่วอ่อนทั่วไป มันไม่มีความพิเศษ แต่ตัวตะเกียอือหืออร่อยพี่ชอบตัวตะกี้นี้
อ่าเป็นการเรียนรู้
แสดงว่าเขารักกาแฟจริงๆนะเนี่ยเขาไม่รู้นะ
การทำกาแฟครั้งแรกของน้องนาท่านผู้ชมเออเพิ่นได้เฮ็ดให้เบิ่งขัวให้เบิ่งแล้วก็ทำให้กินพร้อมอีกอ่าได้จิบกาแฟแบบสดๆแบบนี้ครั้งแรก ก็จะมีแบบน้องนาคิดว่ากาแฟสดนี่จะขมอย่างเดียวบ่แม่นเด้อจะมีรสชาติแบบส้มเปรี้ยวหวานเนาะ
อืม
แม่นๆอันนี้
หอม
อันนี้มันเป็นสูตรแล้วโดยเฉพาะนี่แซ่บเดะ
หอม
อืมหอมเออ
เพราะว่าเราเอาเม็ดกาแฟมาหมักก่อน
อืม
แม่นก็จะขึ้นกับวิธีหมักของแต่ละสูตรแบบต่างกันอีกท่านผู้ชม
สูตรไผสูตรมันนะ คือสูตรเรานี่มีมีหลายสูตรสามสิบสูตรพู้น
เอ อวันนี้ อู้แม่น
บ่แม่นน้อยเดะ
มื้อนี้ได้ความรู้หลายอย่างเลย
โอ้จื่อบ่เบิดดอกหลายหลายเนาะ
เกี่ยวกับกว่าจะได้เป็นเม็ดกาแฟออกมาแบบสีดำๆนะท่านผู้ชมหลายขั้นตอนขนาดเด้อ
เราบอกว่า เอาบ่สิไปสอนให้อยู่ลาวเป็นเจ้าแดะโอ้ยตาย
อะไร
อา แล้วเห็นเจ้ามักเด้
เจ้าก็เป็นแม่ค้าคนกลางเลย
สาวน้อยกิน
เอาเวลาไหนไปทำก่อน
จำหน่ายกาแฟ
สาวน้อยติดใจแรงตอนนี้ท่านผู้ชม
บ่เราอาจสิแบบว่าเออเราเห็นข้อยแบบนี้ติบ่
แม่น เราเห็นเจ้ามักเด้
ไปบ่แล้ววะเออเป็นเจ้าแรกเลยแล้วว่าเฮ็ดแบบนี้สโลบาร์โอ้ยผู้ใดบ่ได้ทางในขายบ้านเฮานะ
เออ อืม อืม
มันต้องคนมีเวลามานั่งจิบกาแฟ มันจึงสิแบบว่า แบบสมาคมกาแฟเคยได้ยินบ่
ขอบบุญขอบคุณพี่บอยหลายๆเด้อที่ให้น้องนาได้เบิ่งวิธีทำกาแฟแล้วก็เฮ็ดกาแฟให้น้องนากับน้องน้อย พี่เอียงกินมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆ
ขนาดของเขายังโลละ 2,000นะไปขายอยู่ปากเซ
โดย อืม
ขายจอกละ80,000บ่วะ
แม่น
มีหลายเกรดเอาแบบธรรมดาที่เรากินกันก็
อืม อืม
ก็มี
ได้เรียนรู้กาแฟมีหลายเกรดอีกด้วยท่านผู้ชมน้องนาคิดว่าคือกันเบิดบ่แม่นเนาะแล้วเวลาเราจิบนี่ทำอิฐก็ขมๆ มีหวานๆ มีส้มๆแหน่ท่านผู้ชมจะบ่คือกันในในจิบแต่ละช่วงที่น้องนาแบบได้ชิมครั้งแรกแบบสดๆจั่งซี้ โดยที่บ่ได้ใส่ Coffee-mate บ่ได้ใส่น้ำตาลแบบนี้เนาะ เออ ก็ถือว่าได้เรียนรู้หลายอย่างเลยมื้อนี้ กาแฟสดๆก็แซ่บอยู่เด้อเพื่อสุขภาพอีกด้วยพี่เพิ่นว่า อ่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเด้อท่านผู้ชมเด้อสบายดี พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
สบายดี
เจ้า
เจ้า